ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม เป็นกันยังไงกันบ้างครับกับช่วงปีใหม่นี้นะครับผม <laughs> มันปีใหม่ตรงไหนวะ <laughs> เดือนนี้ก็เดือนวาเลนไทน์ก็เดือนกุมภาแล้วมีวาเลนไทน์อ่าเป็นว่านั่นไม่ใช่ประเด็นผมครับ ประเด็นของผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวเอ่อสมเขาเรียกว่าเซตอะไรวะเซตเก็บตังค์เออ <laughs> ก็จะมารีวิวเซตเก็บตังค์ที่เรียกว่าเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นเซตที่เก็บได้สูงสุดณขณะนี้นะครับ และเป็นทั้งเซิร์ฟ Kakao แล้วก็เซิร์ฟไลน์ด้วยนะครับผม ไอเซตเก็บตังค์ที่ว่านั้นก็เพชรก็เป็นตาช่างนะครับเอ่อ ตัวคุกกี้จะเป็นคุกกี้รสกวนอูนะครับหรือว่าที่กันว่าคุซานะครับผมสำหรับตัววิ่งผ่านนะครับก็จะเป็นเอ่อเจ้าอาบังนะครับหรือว่าช็อกโกคินเลยครับตัวสมบัตินะครับผมก็เอ่อ ตุ๊กตุ้มทอง จริงๆควรจะใช้ตุ๊กตุ้มทองสามอันนะครับแต่ถ้าไม่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้แบบผมได้นะครับผม อ่ะฮะ และทีนี้ครับ วันนี้ผมคงไม่ได้มาเล่นอย่างเดียวครับวันนี้ผมก็จะมีประกาศสำคัญเกี่ยวกับช anel ของผมด้วยนะครับผม อ้าวไปกันเลย ประกาศ จากนี้ไปผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงวิดีโออะไรใหม่ๆแล้วนะครับเพราะว่าผมนั้นก็ติดภารกิจ เรื่องการเรียนของผมนี่แหละ จะรอดแลไม่รอดแลอยู่แล้ว โอ้ยตายตายตาย ก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าคุกกี้รัน เอาเป็นเซิร์ฟเกาหลีนะ เพราะปกติผมเล่นเล่นเซิร์ฟนี้ประจำ ถ้าสมมติว่าคุกกี้รันกากาโอเนี่ย มีอัปเดต อะไรใหม่ๆ ผมอาจจะไม่ค่อยได้มาลงเท่าไหร่ยกเว้นอย่างเดียวนะครับคือถ้าเกิดเป็นเสียงเพลงไม่ว่าจะเพลงใหม่ในด่านใหม่ตัวละครใหม่อะไรก็ตามอันเนี้ยผมจะยังคงลงตามปกตินะครับ จะกระตุกเป็นเหี้ยอะไรเหี้ย งั้นเดี๋ยวขอเวลาสักครู่แป๊บนึงนะเอ่อก็ต้องขออภัยเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับที่กระตุกนะ อ่ะต่อต่อครับ คือ ช่วงนี้ผมก็ไม่ว่าง แต่ที่บอก แล้วก็ นะ จะฝึกงานแล้วด้วย เร็วมากเลย เดี๋ยวทำโปรเจกต์อีกอะไรอย่างนี้ เอาง่ายๆครับถ้า ช่วงนี้ผมหายไปก็ไม่ต้องสงสัยนะครับพักงานอยู่นะครับ แต่สำหรับคนที่รอผลงานของผมใหม่ๆอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าสมมติว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกไป ต้องมีเพลงคุกกี้รันใหม่ๆอ่ะไม่ว่าจะด่านใหม่ตัวละครใหม่ผมอัพให้แน่นอนนะครับ อ๋ออีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะทำก็คือ คลิปการเปิดสมบัติอันนี้คือ อยากทำมาก ก็เลยอยากประกาศว่าตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไป ก็จะเริ่มทำคลิปตอนใหม่ เป็นคลิปเปิดสมบัติ เพราะว่าเวลา มีอีเวนต์สมบัติเนี่ยปกติผมก็จะมาเปิดถูกไหมแล้วไหนๆก็ก็ทำอยู่แล้วไงก็คืออยากจะได้ นะ อยากจะได้ผลงานที่จริงผมก็อยากอยากจะ อีกแล้วเหรอวะ เหี้ยกระตุกอีกแล้วสัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย ขึ้นมาไป โคเดอร์ งงเหมือนกันโอเคครับกลับมาเหมือนเดิม งงว่ะ เออเอาเป็นว่าเซตนี้ ผมพาไปทีหนึ่งแล้ว ก็อย่าว่ากันนะครับคือมัน เป็นความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับอ่ะต่อครับ ที่ผมอยากทำคลิปเปิดเปิดสมบัติ ในช่วง S คูณสองเนี่ย มันมี ในแฝงอย่างหนึ่งคือมันเป็นการประกอบพิจารณาการเปิดสมบัติของ เพื่อนๆที่เล่นคุกกี้รันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเนื่องจากว่าผมเล่นคุกกี้รันคาโอเนี่ย เป็นเซิร์ฟหลักอยู่แล้วสำหรับผมนะ ผมก็จะทำเฉพาะของเซิร์ฟนี้นะ เซิร์ฟไลน์ถึงแม้ว่าผมจะมี ไอ ดี มีอะไรแต่ผมก็ไม่ได้เล่นแล้วไงก็ ก็คงตามๆกันนั่นแหละ <laughs> ก็มันเดินจิ้นเดียวกันว่ะ โอ้เยอะมาก กูจะพูดอะไรดี อ๋อ เออช่วงนี้ถ้าใครมีเกมไหนที่แนะนำนะครับ ก็ นั่นแหละแนะนำผมด้วยแล้วกัน อยากหาเล่นเกมใหม่ๆเล่นแต่ว่า นึกไม่ออกอีกอย่างคือ จริงๆผมก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยไง แต่ถ้ามีก็จะแอบมาเล่นบ้างอะไรอย่างนี้ เพราะผมคงไม่ได้แบบตลอดเวลานะ เอ่ยประกาศหนึ่งอันนี้ อันนี้ประกาศงานผมเอง สำหรับผมนะครับช่วงนี้ก็คือ รับออกแบบ บรรดากราฟิกต่างๆแล้วก็ รับถ่ายรูปด้วย ช่วงนี้ผมได้กล้องมาใหม่ ตัว โปรกับแอบมาฟังนะผม อ๋อ จริงๆเอามาใช้เรียนครับแต่ว่าช่วงนี้มันว่างแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ผมเปิดเช่าให้กล้องโกโปรด้วยเด้อ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้กล้องโปรเท่าไหร่ ไม่ออกมาเพราะติดนู่นติดนี่อ่ะ อย่า กูรอดไปได้ไงวะ ฟุก สำหรับรายละเอียดคนที่อยากจะเช่ากล้องโกโปรผมก็ ดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ได้เลยนะครับ จะแปะไว้ให้นะครับ อ่าผมว่าผม tie-in คลิปตัวเองเนี่ย อ่า ระวังอืมนั่นแหละอ้าวไม่ได้แดกหรอก โอ้ยมาพอดี เจ๋งเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ขอบคุณครับ แหม ลั่นลั่นกระตุกกระตุกกระตุกมึงยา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  ยายายา พี่ไม่ใช่แล้ว ครับ อ่าตอนนี้ผมก็จะ แต่ผมตายแล้วครับ เอาเป็นว่า เงินนี้ก็ ผมจะได้เงินประมาณนี้นะครับอันนี้ผมชาติชนไปทีหนึ่งถ้าไม่พลาดชนก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น เก้าแสนหกหมื่น เฉพาะเซตนี้นะถ้าเปลี่ยนสมบัติเป็นลูกตุ้มสามอ่ะได้เยอะกว่านี้เพราะมันได้ มันได้เรื่องหนึ่งคือ เหรียญทองเยอะขึ้นสองคือได้โบนัสเหรียญอีก ไอเนี่ย ชิ้นละหกหรือเจ็ดวะน่าจะชิ้นละหก หรือเจ็ดวะเออ ช่างแม่งแล้วกัน ออกไปเดี๋ยวก็ดู ก็ครับผม ช่วงนี้ก็ อาจจะหายหน้าหายตากันไปสักระยะหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุกกี้รันมีอัปเดตเพลงใหม่ๆผม อัพให้แน่นอน แล้วเพลงทั้งหมดนั้นผมจะใส่ไว้ใน list Cookierun Theme Song ทั้งหมด สำหรับใครที่อยากจะเอาไปใช้นะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เพลงพวกนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผม อย่าลืมใส่เครดิตด้วยนะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วต้องขออภัยความกาก ของผมนี่แหละครับ <laughs> ไปครับขอให้คุณโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ